เรามาต่อกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการใช้ แบบมีทางเลือกนะคะ หรือแบบเงื่อนไขที่เราเคยรู้จักกันนะคะ การเลือกการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข นะคะ รูปแบบการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ก็คือ if นะคะ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไข นะคะ แล้วก็เนื้อความของ if ถ้าเป็นจริงนะคะ เป็นการทำงานแบบมีเงื่อนไข ถ้าจริงนะคะ ก็บอกว่าให้ทำคำสั่งหลัง if ทันที นะคะ อันนี้เป็นแบบมีเงื่อนไขนะคะ ตัวอย่างนะคะจาก flowchart ที่เราเห็น นะคะ บอกว่ามีการรับค่า num เข้ามานะคะ แล้วก็เช็คเงื่อนไขว่า num เนี่ย ค่าที่เรารับเข้ามาเนี่ย มากกว่า0ไหม ถ้าใช่บอกว่าให้ปริ้น นะคะ ค่าตัวเลขนั้นออกมาแล้วก็ปริ้นข้อความนะคะ is a positive number ออกมานะคะ แล้วก็ให้ปริ้นคำว่า this is always print ออกมานะคะ แล้วก็ค่อย stop อันนี้เวลาเราเขียน if นะคะ เราก็จะเขียนรูปแบบนี้เลยบอกว่าค่า ที่อยู่ในตัวแปร num นะคะ เช็คเข้ามา แล้วบอกว่า if num มากกว่า0จริงไหม ถ้าจริงให้ทำอะไรให้ปริ้นคำว่า ค่าตัวเลขกันออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ข้อความคำว่า is a positive num นะคะ แล้วก็ปริ้นคำว่า this is always print เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเขียน if นะคะ มันจะมีการแท็บนะคะ เข้าไป1แท็บหลัง if ถ้าเราแท็บเข้าไป1แท็บหลัง if นะคะ หมายความว่าประโยคตรงนี้นะคะ มันจะอยู่หลังจากที่มันทำการเปรียบเทียบเงื่อนไขเสร็จแล้ว นะคะ แล้วก็พอบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งบรรทัดที่4ปริ้นมาอยู่ข้างหน้า หมายความว่าข้อความตรงนี้ค่ะ ไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขนะคะ มันจะปริ้นออกมาทุกกรณี นะคะ ถ้าเราคีย์ข้อมูลเป็นเท็จ นะคะ ข้อความที่จะขึ้นคำว่าอะไร มันจะขึ้นคำว่า this is always print นะคะ มันจะขึ้นข้อความอันนี้ออกมานะคะ ไม่ว่าจะกรณีที่เข้าสู่เงื่อนไขหรือไม่เข้าสู่เงื่อนไขนะคะ ประโยคที่ปริ้นออกมาตลอดก็คือ this is always print นะคะ แต่ถ้ามันเข้าสู่เงื่อนไขหลัง if นะคะ มันจะทำ ข้อความหรือประโยคที่เราต้องการจะให้ทำงานนะคะ ก็คือเมื่อเราแท็บเข้าไป1แท็บนะคะ เราจะสังเกตได้ นะคะ อันนี้คือกรณีเดียวคือเป็นจริงกรณีเดียว นะคะ ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเป็นจริงให้ทำอะไรเป็นเท็จให้ทำอะไร แต่นี่เงื่อนไขเพียงแค่ทางเลือกเดียวคือเป็นจริงเนี่ยให้ทำอะไร นะคะถ้าเป็นเท็จก็คือจบไม่ต้องทำอะไรหยุดการทำงานนะคะปริ้นคำว่า this is always print ออกมาแค่นั้นแล้วก็หยุดการทำงานเลย นะคะ อันนี้คือกรณีของ if นะคะ ถ้า อันนี้ก็คือกรณีเดียวเช่นกัน บอกว่าให้มีการรับค่าเข้ามานะคะ แล้วก็แปลงชนิดข้อมูลเป็น integer เก็บไว้ที่ตัวแปร num นะคะ แล้วก็มาเช็คค่า โดยใช้เห็นไหมเราใช้การ เครื่องหมายนะคะ เข้ามาช่วยแล้ว บอกว่าถ้า num mod เปอร์เซ็นต์ด้วย2นะคะ เท่ากับ 0 ให้ปริ้นคำว่า number num ค่าที่อยู่ในตัวแปร num นะคะ แล้วก็ข้อความว่า is an even number นะคะ การ mod ก็คือการหารให้เหลือเศษ หารเอาเศษนะคะ ไม่หารเอาส่วน เอาเฉพาะเศษ เอาเฉพาะจำนวนเต็มที่มันหารได้นะคะ ไอ้ที่หารไม่ลงตัวก็ตัดทิ้งมันไปไม่เกี่ยวข้อง นะคะ 20 หาร ด้วย 2 ก็คือ 10 ลงตัว นะคะ เศษไม่มี เศษมันเท่ากับ 0 นะคะ ก็เลยบอกว่า print is an even number ออกมานะคะ อันนี้ก็คือ กรณีเดียว เราสังเกตได้ว่า ถ้าต้องการให้ข้อความ แสดงหลัง if นะคะ มันจะแสดงแท็บเข้าไปเห็นไหมเมื่ออันนี้เราไม่มีปริ้นมาข้างหน้านะคะ มันก็เลยไม่ปริ้น ข้อความอีกบรรทัดหนึ่งออกมานะคะ กรณีอีกรูปแบบหนึ่งการใช้เงื่อนไขนะคะ ก็คือเป็นแบบ if else นะคะ รูปแบบของ if else เวลาเขียนนะคะ ก็คือ if test expression ก็คือเงื่อนไขนะคะ สู่อะไร แล้วก็ใส่เครื่องหมาย colon นะคะ แล้วก็เนื้อความโดยแท็บเข้าไป1แท็บ นะคะ เหมือนกัน แล้วก็ else else จะอยู่ตรงกับ if เนาะนะคะ แล้วก็ใส่ colon นะคะ แล้วก็แท็บเข้าไป1แท็บเหมือนกัน ข้อความที่ต้องการให้ทำหลังจาก else นะคะ อันนี้เป็นการเขียนโปรแกรมแบบตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ ถ้าเงื่อนไขเป็น จริงนะคะ ก็คือให้ทำงานที่อยู่ในส่วนของ if ก็คือหลัง if ทันที นะคะ แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ ก็ให้ทำงานในส่วนที่อยู่หลัง else ทันที นะคะ อันนี้คือ 2 ทางเลือก ถ้าเป็นจริงทำงานหลัง if ถ้าเป็นเท็จทำงานหลัง else นะคะมาดูตัวอย่าง อันนี้บอกว่าให้คีย์ค่าเข้ามานะคะ แล้วก็เช็คค่าว่าค่า num อ่ะเมื่อ mod ด้วย 2 แล้วอ่ะมีค่าเท่ากับ 0 ไหม ถ้าจริงให้ทำงานหลัง if ก็คือให้ print ค่านั้นออกมา แล้วก็บอกว่า is an even number นะคะ แต่ถ้าเท็จก็คือหลัง else ทำงานหลัง else บอกว่าให้ print ค่า num ออกมา แล้วก็ print คำว่า is an odd number ออกมานะคะ เราทดลองดูนะคะ ผลลัพธ์เราบอกว่าเราคีย์เข้าไปเลข 3 คีย์เข้าไปปุ๊บ 3 mod ด้วย 2 คือ 3 หารด้วย 2 มันเหลือเศษ 1 นะคะ ซึ่งไม่ได้เท่ากับ 0 เศษมันมีค่าเท่ากับ 1 ไม่ได้เท่ากับ 0 เลยปริ้นประโยคบอกว่า 3 is an odd number ออกมานะคะ ตรงนี้คือ 2 ทางเลือกซ้ายกับขวาเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ ถ้าเป็นจริงให้ทำอะไร ถ้าเป็นเท็จให้ทำอะไร นะคะ อันนี้ครั้งที่แล้วเราก็เรียนไปแล้ว1ทางเลือก2ทางเลือกถูกไหมคะ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้คือ2ทางเลือกเช่นกันนะคะ มีค่าที่อยู่ในตัวแปร num เหมือนกัน มีการรับค่าเข้ามาแปลงชนิดข้อมูลเป็น integer เก็บไว้ที่ตัวแปร num เหมือนกัน แล้วก็มาเช็คว่าค่าที่เราคีย์เข้ามานั้นมากกว่า0ไหม ถ้ามากกว่า0ให้ทำอะไรให้ print num is positive number ออกมา แต่ถ้าน้อยกว่า0นะคะ ก็ให้ print num is negative number ออกมานะคะ อันนี้ครั้งที่แล้วเราลองเขียนกันละ if else แค่2ทางเลือก เป็นจริงทำอะไร เป็นเท็จทำอะไรนะคะทีนี้เรามาดู if else แบบหลายๆทางเลือกนะคะ คือมันมีมากกว่า1ทางเลือก รูปแบบนะคะของการเขียน if else แบบหลายทางเลือกนะคะ เราจะเขียนรูปแบบนี้บอกว่า if test expression ก็คือเงื่อนไข if เงื่อนไขที่เรากำหนดคืออะไรนะคะ แล้วก็ใส่ colon แล้วก็ใส่ body ก็คือสิ่งที่จะให้ทำนะคะ แล้วก็ใส่ else if นะคะ else if ใช้ย่อๆ elif นะคะ แล้วก็เงื่อนไขที่2นะคะ ว่าเงื่อนไขที่2เนี่ยต้องการให้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ใส่สิ่งที่ต้องการให้กระทำเมื่อเข้าสู่เงื่อนไขที่2แต่ถ้าไม่เข้าสู่เงื่อนไขใดๆเลย ก็คือทำงานหลัง else ทันทีเหมือนกันนะคะ แต่เรามี else if เข้ามาเพิ่มนะคะ else if else if ไปเรื่อยๆ ถ้ามันมีหลายๆเงื่อนไขนะคะอ่ะเราลองมาดูอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาคีย์กัน เขาบอกว่าตัวอย่างอันนี้บอกว่าให้ตรวจสอบตัวเลขนะคะ หลายๆตัวเลข ว่าตัวเลขที่เรารับเข้ามาเป็นคู่เป็นจำนวนคู่ศูนย์หรือจำนวนคี่ และก็แสดงผลคือที่เราคีย์เข้ามาเนี่ย มันเป็นคู่ มันเป็นคี่ หรือมันเป็นศูนย์นะคะ ออกมา โดยบอกว่า num <coughs> enter number ก็คือคีย์ข้อความเข้ามานะคะ แปลงชนิดข้อมูลเป็น integer แล้วก็มาเช็คว่า num เนี่ยมากกว่า0จริงไหม ถ้ามากกว่า0จริงให้แสดงค่า num ออกมา แล้วก็ is a positive number ออกมานะคะ แล้วก็ใส่คำว่า else if นะคะ num ค่าที่อยู่ในตัวแปร num เนี่ยมีค่าเท่ากับ0จริงไหม ถ้าจริงบอกว่าให้ print ค่าที่อยู่ในตัวแปร num แล้วก็ตามด้วยข้อความ is a zero number แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ได้มากกว่า0ไม่ได้เท่ากับ0นะคะ ก็ให้ปริ้นค่าที่อยู่ในตัวแปร num แล้วก็ปริ้นคำว่า is negative number ออกมาอ่ะลองดูซิเรายังจำได้ไหมว่าเราเขียนโปรแกรมในไหนกัน
ใน Python ครับอาจารย์
ใน Python มาเปิดโปรแกรมกันนะคะ Visual Studio Code นะคะ เราเปิดขึ้นมา ใครที่เขียนใน Colab ก็เปิด Colab นะคะ อันนี้คือโปรแกรมที่เราเขียนครั้งที่แล้ว ถูกไหมคะ
ถูกครับอาจารย์
อันนี้ที่เราทดลองกันนะคะ มันก็จะมีแบบเรียงลำดับนะคะ แล้วก็แบบเงื่อนไขนะคะแล้วนะคะ แต่เป็นเงื่อนไขที่เป็นเบื้องต้นนะคะ ก็คือแค่2ทางเลือกกับ1ทางเลือกนะคะ ทีนี้เรามาดูหลายๆทางเลือกนะคะเรามาเปิดกันเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ new file นะคะบอกว่าให้มีการรับค่าเก็บไว้ที่ตัวแปรนำนะคะ แล้วก็แปลงค่านั้นเป็น integer นะคะ โดยมีการรับค่าโดยใช้คำสั่ง input นะคะ แล้วก็มีข้อความคำว่า enter ตรงนี้เราจะใช้ single quote ก็ได้หรือ double quote ก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความคำว่า enter number ออกมานะคะ ตรงนี้บรรทัดที่1 ในความหมายคือให้พิมพ์ข้อความคำว่า enter number ออกมาบนจอภาพนะคะ แล้วก็แปลงค่าที่เราคีย์เข้ามาเนี่ยให้มีชนิดข้อมูลเป็น integer หลังจากนั้นนำมาเก็บไว้ที่ตัวแปร num นะคะ และก็นำค่าที่อยู่ในตัวแปร num นั้นมาเช็คเงื่อนไข บอกว่า if num ถ้าค่าที่อยู่ในตัวแปร num นั้นมากกว่า0นะคะให้ทำอะไร เราต้องแท็บเข้าไป1แท็บบอกว่าให้ print ค่าที่อยู่ในตัวแปร num ออกมานะคะคอมมาด้วยข้อความที่เราอยากจะให้แสดงนะคะ บอกว่าให้ขึ้น is a positive number Else if else if ใช้ el if เลย el นะคะ ไม่ใช่ ei นะ elif นะคะ แล้วก็ num ถ้าเท่ากับ 0 ให้ทำอะไร บอกว่าให้ print ค่าที่อยู่ในตัวแปร num นะคะ แล้วก็ข้อความนะคะคำว่า is a zero number แต่ถ้าไม่ได้อยู่ทั้งสองเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ให้ทำอะไร ก็ให้ else นี่แหละ else อะไรดี ให้ else บอกว่า print ค่าที่อยู่ในตัวแปร num แล้วก็ข้อความ is a negative number ออกมานะคะแล้วก็จบนะคะ แล้วก็เซฟนะคะครูขออนุญาตเซฟก่อนนะคะ เป็นไฟล์ที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เซฟหรือ save as ก็ได้นะคะ เพราะเราเพิ่งคีย์ข้อมูลเข้ามานะคะ ตั้งชื่อ ก็ไปโฟลเดอร์ที่เราเก็บนะคะ ตั้งชื่อก็ได้นะคะ ชื่ออะไรก็ได้ตามที่เราคิดว่าเราต้องจำได้นะคะนะคะ แล้วก็กดแต่ลืม save as type นะคะ ให้เป็น Python นะคะ ต้องเป็น .py นะคะ เป็น .python นะคะแล้วก็ save นะคะ แล้วมันก็จะขึ้น สีในข้อความที่แตกต่างกันไปนะคะครูลองปริ้นดูก่อนลองพิมพ์นะคะ ลองรันดูก่อนนะคะ ว่าผลลัพธ์จะออกมาไหมหรือมันจะ error ณบรรทัดไหนนะคะ Error บรรทัดที่1เนื่องจากว่า มันจะมีบอกนะคะว่าถ้ามัน error นะคะเราจะเห็นว่า จะบอกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไฟล์นี้อยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน error บรรทัด1ราย1โดยบอกว่าค่าหน้าตัวแปร num เนี่ยมันเหมือนมีตัวอักษรอะไรที่แปลกปลอมเข้ามานะคะเหมือนกับครูคีย์แล้วมันติด error อยู่มันติดตัวอักษรอะไรอยู่นะคะอ่ะเราครูลองลบใหม่นะคะแล้วก็พิมพ์ตัวแปร num เข้าไปใหม่ นะคะแล้วก็ save นะคะอีกครั้งหนึ่ง นะคะแล้วก็กดปุ่ม run นะคะ ถ้าไม่ error นะคะผลลัพธ์ที่ได้จะขึ้นคำว่า enter number ขึ้นมาให้เรานะคะเราก็ key number เข้าไปอย่างเช่นครูบอกว่าครูคีย์12นะคะแล้วครูกด enter นะคะผลลัพธ์ที่จะได้12มันมากกว่า0ถูกไหมคะผลลัพธ์จะได้ก็บอกว่า12 is a positive number ลองตัวอื่นดูนะคะครูรันครูกด0คีย์ตัวเลข0เข้าไปเราคิดว่าผลลัพธ์จะออกว่าอะไรคะ is a zero number ถูกไหมerror ลองเช็คดิว่าของครูเกิดจากอะไร ถูกต้องค่ะไม่ error แล้วนะคะจะขึ้นว่า is a zero number นะคะถ้าเราคีย์เครื่องหมายติดลบ นะคะบอกว่าติดลบ8นะคะแล้วก็กด enter ผลลัพธ์จะต้องขึ้นคำว่า8ลบ8 is a negative number ลองเช็คดูสิ่งที่เราเขียนมานะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันถูกต้องตามนี้ไหมนะคะอันนี้มันมีแค่2เงื่อนไข3เงื่อนไขอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมีลองทำแบบฝึกหัดให้มันมีมากกว่า3เงื่อนไขดูนะคะแต่เราลองอันนี้ก่อนถ้าใครติดตรงไหนนะคะสอบถามมาได้นะคะ